นิทานเรื่อง สายน้ำไหลกับการเดินทางอันยาวไกล ตอนที่1จุดเริ่มต้นแห่งสายน้ำ ณ ยอดเขาสูงใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยป่าไม้เขียวขจี สายน้ำใสเริ่มต้นจากหยดน้ำเล็กๆ ที่ซึมออกมาจากหินผาน้ำใสเย็นไหลรวมตัวกัน จนกลายเป็นลำธารเล็กๆ ที่ไหลรินผ่านพุ่มไม้และรากไม้ใหญ่ สายน้ำใสบริสุทธิ์เฝ้ามองสภาพแวดล้อมรอบตัวด้วยความตื่นเต้น มันพบกับนกน้อยที่ร้องเพลงสัตว์เล็กอย่างกวาง และกระรอกที่มาเล่นน้ำใกล้ๆ พร้อมกับดอกไม้ป่า และผีเสื้อที่ล้อมรอบ มันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า นอกจากป่าแห่งนี้แล้วโลกข้างนอกจะเป็นอย่างไรบ้าง ลำธารเล็กๆนี้ได้รับแรงผลักดันจากการอยากรู้อยากเห็น มันตัดสินใจที่จะไหลไปเรื่อยๆ เพื่อค้นหาคำตอบ และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกกว้าง แต่ก่อนจะเริ่มการเดินทางสายน้ำได้รับคำเตือนจากต้นไม้ใหญ่ที่ยืนเงียบสงบมาหลายร้อยปี จงจำไว้สายน้ำเอ๋ย การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่คาดคิด บางครั้งเจ้าจะพบความงดงาม บางครั้งก็จะเผชิญกับอุปสรรค แต่อย่าได้ท้อถอยเพราะทุกสิ่งที่เจ้าพบจะหล่อหลอมให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น ด้วยคำแนะนำจากต้นไม้ใหญ่สายน้ำจึงออกเดินทางด้วยความมุ่งมั่น มันเริ่มไหลลงจากเขาผ่านโขดหินและซอกหลืบ แสงแดดที่สาดส่องและเสียงลมพัดทำให้มันรู้สึกถึงพลังของชีวิต และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวไกลของสายน้ำไหล ตอนที่2 การพบเพื่อนใหม่ในลำธาร สายน้ำไหลลงมาจากเขาสูงสู่ลำธารที่ร่มรื่น ท่ามกลางป่าที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา มันเริ่มสังเกตว่ามีสิ่งมีชีวิตมากมายที่อาศัยอยู่ในและรอบลำธารนี้ ระหว่างทางสายน้ำพบเจ้าปลาน้อย สีสันสดใสที่แหวกว่ายอย่างร่าเริง ปลาน้อยทักทายด้วยรอยยิ้มและบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ลำธารของเรา ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว เจ้าคือสายน้ำจากยอดเขาใช่ไหม ข้าเคยได้ยินเสียงน้ำไหลที่สดชื่นของเจ้า ต่อมาสายน้ำเจอกับกบตัวอ้วนที่นั่งอยู่บนก้อนหินริมธารกบพูดด้วยเสียงทุ้มว่า เจ้าสายน้ำ ถ้าไม่มีเจ้าที่ไหลมาเติมเต็มที่นี่ ข้ากับเพื่อนๆก็คงอยู่ไม่ได้ ขอบคุณสำหรับความเย็นสบายนี้ ขณะนั้นเองเต่าแก่ตัวใหญ่โผล่หัวขึ้นจากน้ำ และเล่าเรื่องราวของการเดินทางที่ยาวไกลในอดีตของมัน เต่าบอกว่า ข้าเดินทางผ่านแม่น้ำสายใหญ่ และเห็นทั้งความสวยงามและความยากลำบาก แต่ก็ได้เรียนรู้มากมาย เจ้าสายน้ำกำลังเริ่มต้นเส้นทางอันยาวไกล จงฟังคำแนะนำจากเพื่อนๆ ระหว่างทางพวกเขาจะช่วยเจ้าได้ สายน้ำรู้สึกอบอุ่นใจที่มีเพื่อนใหม่มากมาย มันได้เรียนรู้จากแต่ละตัวถึงคุณค่าของการช่วยเหลือ และมิตรภาพ ปลาสอนมันถึงความสนุกในชีวิตประจำวัน กบบอกถึงความสำคัญของความขอบคุณ และเต่าบอกถึงการอดทนต่อสิ่งท้าทาย เมื่อถึงค่ำคืน สายน้ำยังคงไหลรินพร้อมเพื่อนใหม่ที่มอบความสุขและความมั่นใจในการเดินทาง ทุกชีวิตในลำธารเปรียบเหมือนจุดพักผ่อนที่ช่วยเติมพลังให้สายน้ำก้าวต่อไป ตอนที่ 3 อุปสรรคและบทเรียนระหว่างทาง เมื่อสายน้ำไหลพ้นลำธารในป่า มันเริ่มเข้าสู่พื้นที่ที่แตกต่างออกไป สายน้ำรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม รอบข้างเริ่มเต็มไปด้วยเสียงและกลิ่นที่ไม่คุ้นเคย บางครั้งน้ำก็เริ่มขุ่นมัวจากเศษดินโคลนและขยะที่มนุษย์ทิ้งไว้ ระหว่างทางสายน้ำพบอุปสรรคสำคัญ เขื่อนกั้นน้ำสายน้ำถูกหยุดโดยเขื่อนเล็กๆที่ชาวบ้านสร้างไว้เก็บน้ำเพื่อใช้ในไร่นา สายน้ำรู้สึกท้อแท้ที่ไม่สามารถไหลต่อไปได้ จนกระทั่งปลาตัวเล็กที่เคยเจอมาก่อนมาช่วยแนะนำ อย่าเพิ่งหมดหวัง ลองหาช่องทางเล็กๆรอบๆเขื่อนสิ เจ้าจะพบทางใหม่ที่นำไปข้างหน้าได้ ด้วยคำแนะนำสายน้ำไหล ซอกซอนไปตามช่องเล็ก จนผ่านพ้นเขื่อนไปได้ มลพิษจากหมู่บ้านเมื่อสายน้ำไหลเข้าสู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มันเห็นขยะและสารเคมีถูกทิ้งลงในลำน้ำ สายน้ำรู้สึกเศร้าใจและอ่อนล้า มันพบกับนกกระจิบตัวน้อยที่พยายามเก็บเศษขยะออกจากน้ำ นกกระจิบพูดว่า แม้เจ้าจะต้องเผชิญสิ่งแย่ๆ แต่การทำหน้าที่ของเจ้าในการไหลไปยังจุดหมายยังสำคัญ จงอดทน และข้าจะช่วยเจ้าทำให้น้ำใสสะอาดอีกครั้ง การหลงทางในทุ่งรกร้างสายน้ำไหล ออกจากหมู่บ้าน และเข้าสู่ทุ่งกว้างที่ไม่มีสิ่งมีชีวิต มันรู้สึกเหงาและสงสัยว่าตนเองจะมาถูกทางหรือไม่ ขณะนั้นเองลมเหนือได้พัดผ่านมาพร้อมเสียงปลอบโยน แม้เส้นทางจะดูว่างเปล่า จงเชื่อมั่นในตัวเองทุกหยดน้ำของเจ้ามีความหมาย และในไม่ช้าเจ้าจะพบเส้นทางที่เชื่อมโยงกับสายน้ำอื่นอีกครั้ง อุปสรรคเหล่านี้สอนสายน้ำให้เข้าใจว่า เส้นทางชีวิตไม่ได้มีเพียงความราบรื่น แต่ทุกความลำบากคือบทเรียนที่ทำให้มันเข้มแข็งและมุ่งมั่นยิ่งขึ้น แม้บางครั้งจะมีคนที่ไม่เห็นคุณค่า แต่ก็ยังมีมิตรภาพจากธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตที่ช่วยสนับสนุนให้มันก้าวต่อไป ตอนที่ 4 สายน้ำในเมืองใหญ่ หลังจากเดินทางผ่านป่าหมู่บ้าน และทุ่งรกร้างสายน้ำไหลเข้าสู่เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูง รถราวิ่งควักไขว่และเสียงอึกกระทึกสายน้ำรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสิ่งใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวมันเอง ความวุ่นวายในเมืองใหญ่สายน้ำพบว่าตัวมันขุ่นมัวและมีกลิ่นแปลกๆ เพราะผู้คนในเมืองทิ้งขยะและน้ำเสียลงมา สายน้ำรู้สึกเศร้าและเหนื่อยล้า มันนึกถึงคำพูดของต้นไม้ใหญ่ในป่า ทุกเส้นทางมีบทเรียนที่เจ้าต้องเผชิญ การพบกับผู้พิทักษ์ธรรมชาติ ระหว่างที่สายน้ำกำลังไหลผ่านส่วนหนึ่งของเมือง มันพบกับกลุ่มเด็กๆ และผู้ใหญ่ที่กำลังเก็บขยะและปลูกต้นไม้ริมตลิ่ง หนึ่งในเด็กๆชื่อ มีนา พูดกับเพื่อนว่า แม่น้ำสายนี้เคยใสมาก เรามาช่วยกันทำให้มันกลับมาสวยงามเหมือนเดิมเถอะ คำพูดของมีนาทำให้สายน้ำรู้สึกมีความหวังและตระหนักถึงความสำคัญของการทำหน้าที่ของตัวเอง แม้จะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์การรับบทบาทใหม่ในเมืองสายน้ำยังคงไหลต่อไป พบกับท่อระบายน้ำที่เชื่อมโยงกับแม่น้ำสายใหญ่ สายน้ำตระหนักว่ามันไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แม้ในเมืองใหญ่ก็ยังมีสายน้ำอื่นที่คอยเติมพลังให้กัน ทุกหยดของเราอาจดูเล็กน้อยแต่เมื่อรวมกัน เราจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ การส่งต่อความหวังเมื่อสายน้ำออกจากเมืองมันใสสะอาดขึ้นเล็กน้อย จากการช่วยเหลือของกลุ่มอนุรักษ์ แม้จะไม่ได้กลับมาใสบริสุทธิ์อย่างเดิม แต่มันก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ยังคงเดินทางต่อไป เพื่อส่งพลังชีวิตให้สิ่งมีชีวิตในพื้นที่อื่น ตอนที่ 5 การเดินทางสู่ทะเลกว้าง หลังจากไหลผ่านเมืองใหญ่สายน้ำมาถึงจุดที่มันรวมตัวกับแม่น้ำสายใหญ่อื่นๆ การพบกันนี้เหมือนการกลับบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการแบ่งปันประสบการณ์จากแต่ละสาย การรวมตัวของสายน้ำ แม่น้ำหลายสายที่มาบรรจบกันต่างเล่าถึงการเดินทางของตน มีแม่น้ำสายหนึ่งเล่าว่าเคยผ่านภูเขาสูงชัน และอีกสายเล่าว่าเคยต้องต่อสู้กับภัยแล้งในทุ่งกว้าง สายน้ำเรียนรู้ว่าแต่ละสายมีเรื่องราวและบทเรียนที่หล่อหลอมให้พวกเขาแข็งแกร่ง การเผชิญหน้าความท้าทายครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ทะเลกว้าง สายน้ำพบกับอุปสรรคสุดท้าย คือพื้นที่ชุ่มน้ำที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์หนาแน่น และดินโคลนเหนียว สายน้ำเริ่มรู้สึกว่ามันอาจไม่สามารถไปถึงทะเลได้ เราจะทำได้หรือไม่ สายน้ำสงสัยในตัวเอง แต่แม่น้ำสายอื่นให้กำลังใจว่า ไม่มีอุปสรรคใดที่หยุดเราได้ เมื่อเรารวมพลังกัน ทุกสายน้ำมีจุดหมายเดียวกันคือทะเลกว้างใหญ่ การเข้าสู่ทะเลในที่สุด สายน้ำไหล ผ่านพ้น อุปสรรค และสัมผัสกับความกว้างใหญ่ของทะเลเป็นครั้งแรก น้ำเค็มของทะเลต้อนรับสายน้ำอย่างอบอุ่น การเดินทางของเจ้ามาถึงที่นี่แล้ว แต่หน้าที่ของเจ้าก็ยังไม่จบ เพราะเจ้าคือส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่ยิ่งใหญ่ ทุกหยดน้ำจะกลับคืนสู่ท้องฟ้า และสร้างชีวิตใหม่อีกครั้ง เสียงของทะเลกล่าวบทเรียนจากการเดินทางสายน้ำ ตระหนักถึงความสำคัญของตัวเอง ไม่ว่ามันจะเริ่มต้นจากหยดน้ำเล็กๆ หรือจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทะเลกว้าง ทุกเส้นทางและทุกอุปสรรคที่มันผ่านมา คือสิ่งที่สร้างคุณค่าและบทเรียน สายน้ำไหลรวมกับทะเลอย่างมีความสุข โดยรู้ว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันจนสำเร็จ และการเดินทางของมันยังคงดำเนินต่อไปในวัฏจักรธรรมชาติที่ไม่มีสิ้นสุด